การทำดีต้องได้รบกับกิเลสทุกประเภทแห่งการสร้างความดีจะไม่มีใครได้รับความสะดวกพออกพอใจในการทำบุญให้ทานได้อย่างง่ายดายเลย จะต้องถูกกีดขวางจากกิเลสมันจะคัดจะค้านทุกแง่ทุกมุมจนกระทั่งหลุดมือมันไป มันสู้เราไม่ได้เช่นมันเราจะให้ทาน หนึ่งบาท มันจะแย่งไว้หมดเงินใน บ้านในเรือนเรา ในธนาคารที่เราฝากไว้จำนวนเท่าไหร่ มันจะไม่เห็นเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าเงินบาทเดียวที่จะเสียสละเพื่อการให้ทานนี้เพราะการให้ทานนี้เป็นข้าศึกของกิเลสเนื่องจากผู้ทำบุญให้ทานนี้จะเล่นลอดจากอำนาจของมันไปไปสู่สุคติโลกสวรรค์จนกระทั่งถึงนิพพานพ้นอำนาจของมันไปได้มันจึงหวงห้ามกีดกันไม่ให้เราทำทาน เมื่อเราสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยไม่ไม่อยากให้ทำเราก็ทำเป็นฝ่ายทานฝ่ายกุศลที่จะนำตนให้หลุดพ้นเราก็ต้องสู้กันกับกิเลสแล้วก็ได้ให้ทาน เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเรื่อยเมื่อกิเลสคัดค้านต้านทานการให้ของเราไม่ถอยมันก็เปิดทางให้เราก็ได้ให้ทานตามความสะดวกสบายเป็นลำดับลำดาไป นี่แหละการ ทำบุญให้ทานจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะต้องมีกิเลสตัวตนีทีเหนียวความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้กลัวจะขาดบาทขาด สตางค์ขาดขาดบาทขาดสลึงไปมันไม่ยอมให้ขาดถ้าเป็นเรื่องที่จะทำบุญให้ทานมันถือเป็นของสำคัญเป็นที่มีคุณค่ามากเงินบาทหนึ่งเท่ากับเงินเป็นล้านล้านบาทเงินในคลังที่เราเก็บไว้เป็นล้านล้านสู้เงินบาทเดียวที่จะนำไปให้ทานนี้ไม่ได้นะกิเลสหวงถึงขนาดนั้นแหละ เนี่ยให้จำเอาไว้กิเลสมันเป็นข้าศึกต่อธรรมก็คือเป็นข้าศึกต่อตัวของเรานั่นแหละถ้าฝืนมันไม่ได้เราก็ให้ทานไม่ได้ดังพี่น้องทั้งหลาย นำทองและดอลลาร์เงินสดมาบริจาคเพื่อช่วยชาติของเราเวลานี้ก็ต้องได้ต่อสู้กับความตระหนี่ถี่เหนียวความเห็นแก่ได้ความเห็นแก่ตัวออกมาเป็นเงินเป็นทองในลำดับลำดานี้เรียกว่า พ้นอำนาจของมารแล้ว